ให้เห็นอย่างอีกเลยนี่
เพิ่นเห็นหมอลำอยู่ที่นี่
ก็เห็นตัว
ไม่เอา
แล้วเมื่อกี้
เห็นจังไหนก่อน
โอ้ยบอกผู้จัดเด้อปีนาขันอยากได้คนหลายคนนี้ก็จะบอกวิธีขายบัตร
เห็นจังไหน
อย่าขายบัตรละร้อยมันแพงโพด
ขายจังบาทสัน
ห้าบัตรร้อยพุ่น
เอ้าอันนี้พอถามว่าเราจ้างมาฟรีอยู่แล้วแต่ว่า
อีพอ
ตั้ง
จัดงานเพื่อสิเอาเงินให้สมทบทุนวัดซื้อ
นั่นละมันจังได้หลายก็เก่าเอาเอาเจ้าเงินมาให้เดียวมา
เพิ่นมาแต่เงียว
เฮ็ดจังได๋หมอลำสามแสนสี่แสนเพิ่นก็หาเงินค่าหมอลำอยู่
บอกอีพอเราบริหารเนี่ยเราจ้างเราจ้างให้ฟรี
โอ้มันเป็นธรรมดาบ่
เออแต่ทางวัดเนี่ยมาออกเอาเพื่อที่สี่เป็นต่อยอดบุญซื้อ
พี่พี่ยุทธ
ฮะ
บ่เป็นธรรมดา
เอื้อนยังก่อน
พี่ยุทธ น้องแหลม ท่านสอสอก็มาหุ่น
โอ้ยใส่ละสวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีนั่นไหม
สังกะสีไผ่ละมัน
โอ้ยบ่คืนว่าพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูสิหลายครั้งปาน
น้องบัวลำพูตอนนี้
โอ้ย กีตาร์ตัว
โอ้ยอำเภอคงอำเภอคง
อำเภอคง
โคราชนนแดงไงสิ
ยังเลยบ่บอกเลยเขานอนก็หุ่มยาบางหัน
มึงเป็นบ้าที่ไปยังน้องบัวลำพู
น้องบัวลำพูเนี่ยวันเผาแม่มึง
โอ้โห
ยังมาดิ
น้ำหาเจอโตแล้ว
ยังอีกวัน
มาได้แท้มานั่งเมาซ่าอยู่นี่เอง
สร้างแม่มึง
เจ้าแสดงเป็นยังไง
กูเป่าปีกูไม่ได้เป่าวังซา
มานั่งลงเก้าอี้เพราะนายให้ยืนกดดันอยู่หันเห็นบ้านนั่น ทุกมือคือว่ามายืนมือนี้มายืนอย่างกู นั่งลง
กูบอกก็ต้องว่ายานอนหลับไปแล้วกิน
พี่
พี่ไหน
พี่อะไรอีก
พี่ปิ่นทองเว้ย
ปิ่นทองจังนี้ผ้าไผ่มานี่แม่นี่แม่
คุณพาไพ่มานี่
พี่
เออ
พาพี่มาได้พาพี่มาได้
เดี๋ยวเจ้าเรียนเลี้ยงหยัง
เอาโนเล่นเลี้ยงแก้วนามาพี่ พี่พี่ปิ่นทองนั่งลง
เล่นน้ำมันโหลดเนาะ
นั่งลงพี่
เล่นน้ำมันโหลด
พี่ พี่เป็นอย่างพี่เป็นอย่างต้องมาใส่หน้ากากลิงหลอกน้องน้ำถอดหน้ากากออก
ไม่บ่แม่น มันบ่แม่นหน้ากาก
ถอดออกหน้ากาก
อีพอเมื่อนาคีกู นาคีกู
หนาอีหลี
สิทั้งปีเอาได้เลยเนี่ย
เออ
มันใส่หน้ากากเว้ยอา
เดี๋ยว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 
พี่
เมื่อมึงบ่ายขี่มาที มันก็เหม็นแต่มือไหม
ใบน้ำยาขอบคุณมาก
โอ้
พี่อภัยมณีโอ้พี่ปิ่นทองหลับหลักแก้วหนามาสำหรับพี่น้อง
ตายแล้วกู
โอ้ยบ่เหม็นหิวเดี๋ยวนี้แม่
เอาสิซะ
เอาจังไหน
พิดาเมากัน
หอมมันจะสหอมค่ะหอมแน่เลย
มึงอาบน้ำมึงสีแขววะเนี่ยนี่
บ่บ่เสียเสียเงินมาตั้งแต่ออกบ่ได้ซื้อแป้งสีฟัน
เงินแถมหนาหันก็พอแห้งก็ต้องซ้ำซื้อยาสีฟันหลอละสิบบาทนี่สิเนี่ย
บ่ซื้อก็แปลงแขวบ่เป็น
โอ้ยเปลี่ยนเรื่องเด่นเลยเว้ย
เอ้ย เปลี่ยนเลี้ยงเหรียญซะ
บ่บ่บ่เอาเรื่องนี่ล่ะ
บ่
เรียนเรื่องนี้บ่ได้หรอกเม็ดเม็ดเขียว
มันจัง มัน มันจังได้มีเซ็กกัน
โอ้ย
พี่
โอ้ยให้กูตาย
เบิ้ง
ห่วย
หูเลี้ยงหูเล่าบ่ก่อนเลยดิ
โอ้ยเขาหูอยู่ข่อยขึ้นแฮงได้เดี๋ยวนี้
หาคืนหยัง
ขึ้นก็อย่างนี้เป็นสัมพันธ์กับลิง
เอาจังสิ
นี่ นี่คือว่ายากว่า
เจ้าพ่อสิหูเลี้ยงหูเล่าบ่ เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงฟ้าไผ่มานี่
โอ้เขาหูยังอยู่
ภาคเลี้ยงให้ข่อยจักบาทเนี่ย
เราจะก็เป็นยี่ภาคอีกแล้ว
บ่ได้ว่าเป็นที่ภาค
แต่เก่ามันมีผีเสื้อสมุทร
เออผีเสื้อสมุทร
เออเจ้าข่อยเอาผีเสื้อสมุทรออกมา
เอ๊ะเอาภาคเรื่องจักบาทได้สั่นน่ะ
บ่เป็นผีเสียสมุทร
ในตอนนั้น ไม่ยัง
ผีเสียกระดาษ
อันเจ้าว่า
เออดี
ในตอนนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็เลยออกมา
เป่าปี
ย่างออกมา โอ้ย
อีหยังอี
ขันมึงขันมึงคือบ่นอนซะอีสาน
นี่ไงย่างยังไง
ย่างมากกระสับกระเส
กระทับกระเชงอ่ะ
โอ้ยอีผากค้อนผาก
เอาไหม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 ภาคไหมภาคไหมอีอีภาคอีภาค
ในตอนนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็เลยย่าง
โอ้ย มันว่าผีเสียสมุทรแล้วเนี่ย
พระอภัยมณีย่างเป็นนางลงหมองเก่า นางลงเก้าอี้ห้ามขัดขืน
นี่แหละเขาว่าผีเสียฮิปโป
นางผีเสื้อสมุทรเลยอยากให้พระอภัยมณีหลับหลับบอกพระอภัยมณียืนขึ้น ยืนขึ้น นางผีเสื้อสมุทร
ไม่อยากยืนขึ้น
นางลง นางลง
เทศอ่ะ
ลบเราเอาความรักจากคำ
ไม่ มีแต่พวกกระหายหิวเลยแม่ พวกราคะตัณหา
ก็มามัดไว้
โอ้ย บ่เคยเห็นเลยเว้ย
นางผีเสื้อสมุทรเหลียใจอย่างแห้งเดี๋ยวห้องออกมาทันทีเลยล่ะ
จอกที่ไหนมาชาวมาจ้างที่มาตาย จ้างข้าข้าไอ้เด็กมาเป็นตา จะมาภาคแม่น้ำแนวได้
ภาคกับภาคเขาเลี้ยงเขาเล่าเลยมาล่ามาร้อยไหลเลย
ภาคที่ดีให้จุดจีดูดีกันลูก
ในขณะข้างนั้น
ภาคให้ก่อนกัน
สามสิบกับอาจารย์หนึ่งคน ก็ได้เดินต่อคนขนมบ้างจึงแมงเมาปีกหลุด
เป่าปีต่อไป คือบ่ดังให้ปีนะ
ไปแล้วเด้อ ห้าก้อนกระปอบมาแล้วเด้อ เมียนเป็ดเมียนไก่ จากสำนักเส้าหลิน หวังเสาโหตื้อ เดินออกมา ก่อน คือจังดวงวิญญาณล่องลอยมัน เขาจะไปตามหาอะไร สงสัยเขาจะไปที่เขาชมพูทวีป ตามหาพระไตรปิฎก
อะไร
เด็กกระต่าย
โอ้ย จะเป็นซุ่มซ่ามคักเนาะบ่เบิ่ง
บ่เมื่อนหูมื่นตา
ตามาตาเลียเลยเนาะ
บ่บ่
โอ้ สิบน้อง
ยังอีกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะสิบพี่
โอ้ดูสิบ หมอคง หมอคง
นี่นะภาพแตกเลยเนี่ย
ฮะ
มาบ่รู้เรียงรู้แล้วบอก
ไม่ คือดังดีแท้ คือดังดีแท้
อาตีไหม
กูตีดังแห้งกว่านั้น
อ้าว
เย็ดแม่มัน
หมอคง
อะไรอีกที่นี่
เจ้าจะไปน้ำอาจารย์บ่
ไปไหนล่ะท่าน
ไปอุตวี
ฮะ
ไปชมพูทวีปมึงสิไปหูทวีปไหมไม่ใช่
เออนั่นแหละจะไปบ่ไป
ไปบ่ไป ฮะไม่ไปไม่ไปข้าไม่เอา
เดี๋ยวพ่อใหญ่แหลม เจ้าใส่ส่งให้ทางปีนเลยดิ
เอา ขาเจ้าบ่ไปสักทีเจ้าต้องถือไข่ขาข่อย
ฮะ